โอ๊ยกระบอกเก่งขนาดนี้ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย ฮะ ขยับขยับแกตายแน่ เอาไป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  ขึ้นมาขึ้นมา เอาขึ้นมานี่ขึ้นมา เก็บไว้เดี๋ยวมันโดดหนี นี่มันอะไรกันเนี่ย ที่แกฆ่าแคมเบล นี่ที่แกฆ่า เก็บไว้เราซ้อมมันบ้างนะพี่อย่าให้มันตายนะ ไปดีกว่าวันนี้มันเรื่องหาอะไรกัน อะไรเหรอ ถึงจะตายก็จบหรอกนะแกคิดว่า ไม่มีใครมาแทนฉันหรือไงและคนแก่ฝ่ายก็จะได้ตายจริง นี่ เอาซี่เหนียวกันเลย แกฆ่าฉันแล้วก็ฆ่าฝ่ายแกด้วยแต่ก็ไม่ตายมันไม่หยุดแน่มันหยุดแกแล้วมันจะหยุดพวกมันด้วย แทนที่แกอยากฆ่ามันไม่ใช่ฉันแต่เป็นพวกมันแกส่งให้นั่นไปให้ เรื่องนี้ก็จบแล้ว พ่อยืนยันว่ามีหลักฐานว่าเขาตายแล้ว ทางเดียวที่แกจะช่วยเขาได้ ถ้าแกตกลงปล่อยฉันแล้วก็อยู่ที่ไหนแล้วก็ โอเคฉันปล่อยแก ชีคอาเมียอิสซาก็อยู่ที่โอมาน ทำไม สงครามไง พวกมันฆ่าลูกชายเขา3 คน ฉันบอกแกแล้ว แกแก้มันซะสิ ไม่ คนดีก็เป็นแบบนี้เลย ดีตายแล้วเนี่ย ทิ้งปืน กลับเข้าไป ไปอยู่ข้างๆมันแล้วก็คุกเข่าลง เราโดนหลอกทั้งคู่ นี่แหละคือความชอบแกมาก แกสนใจแต่การกระทำ ไม่ใช่ใช้ความคิดว่าแกต่อสู้กันเพื่ออะไร หรือเพื่อใคร แกไม่เคยมองภาพรวม
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
แกคนเดียวที่ถูก
ทำแล้วมีความสุข
แต่สูมันแค่เดินเกะกะหลบไม่ทัน
และมีบทภาค
รัฐบาลของพระราชินีไม่ชอบสังคมซ่อนเร้นไว้ โดยเฉพาะเมื่อมันขัดขวาง
เหลือม้วนสุดท้ายนะครับ
ผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของเรารู้ไหมในอเมริกา
เดี๋ยวต่อไปฉายเรื่องอะไร
มากแค่ไหน
บนระยะครับ
ปล้นนะยะ
รู้ไหมสัญญานี่มีมูลค่าเท่าไหร่ที่สากลถูกต้อง
หนังไทย
โอเค เราส่งคนมาฆ่าสุดท้ายไม่ได้สีที่หลังบ้านและก็มีการทำสัญญาขึ้นอีกครั้งถ้าชี้กับพิจารณาเราเป็นพิเศษมันเป็นธุรกิจอีเวนต์ไอ้รักชาติไว้ผู้ชายรับใช้ชาติเหมือนคนที่สามคนนั้นแต่ต้องรับใช้ชาติ
ปล้นนะยะ
ภาคสองภาคสอง
จริง
เต็กม้วนหนักไปหน่อย หนักเอาเรื่องเลย
นี่ข้าพิสดาร อะไรหล่นสารคารถวะดังโครมเลย ลงมาลงมาขอยืมรถหน่อย เฮ้ยรถคันละของไปหมดเลย ที่สถานีรถไฟใต้ดินในกรุงปารีส กัน เมื่อรักของทั้งคู่สมหวังหนังก็จบผิดพลาดประการใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขออภัยขอได้รับความขอบคุณพบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
นะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้เป็นกำลังใจแก่ทีมพากย์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพยนตร์เรื่องที่2กันต่อเลยนะครับเป็นภาพยนตร์ไทยนะครับสนุกสนุกกันนะครับ
ศรัทธา ที่สมัครทางสสกันได้นะพี่นะ ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพกับทางวัดก็เชิญเลยครับ ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือกันปีใหม่กันใหญ่ด้วยกัน แต่กองบุญกฐินแล้วนะพี่นะประมาณ10 นาทีกองบุญก็จะถึงแล้ว ไม่ใช่นะครับ จะทำบุญอะไร จะร่วมเป็นเจ้าภาพกับทางวัดได้เรื่อยๆนะพี่นะ จะทำบุญสักคนละ20 บาทก็เชิญเลย เพื่อเป็นการเมตตากรุณาสงสารเจ้าโคกระบือทั้งสามตัวนะพี่นะให้มันหลุดพ้นจากโลกากัน ร่วมด้วยช่วยกันกับทางวัดนะพี่นะ แล้วเปิดนะครับเชิญนะครับทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ
สวัสดีครับ
เธอก็รู้
สนุกนะหนัง
ฉันยังสาวฉันยังสวย และที่สำคัญ ฉันยังต้องการอีกหลายประเทศ
ปกติพากย์อย่างนี้บ่อยไหม
เธอกลับไปเถอะ
ครั้งแรก สนุกกันนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อีแพนเค้ก อีเจ๊อุ้ย เจ๊แต่งตัวอะไรเนี่ยข้อกาลายจระเข้ เจ๊เนี่ยเดี๋ยวนี้เจ๊ไม่ได้ตัวใหญ่แบบเมื่อก่อนเจ๊ผอมลงไปเจ๊ไม่ได้แบบเต็มที่ก็ได้แค่เหี้ย
หนังไม่ได้ดูดูแต่คนพากย์
ตอนเด็กๆก็เป็นอย่างนี้
ครับ
อ๋อเหรอ ใช่เหรอใช่เหรอ อากงตายแล้ว เจ๊ ไม่ได้เชื่อกง อากงเขาเป็นเสี่ยของเสี่ยแม่เป็นพ่อของพ่อแม่ซึ่งแม่เป็นแม่ของเจ้าแล้วอากงเป็นพ่อของฉันแม่เลย เจ๊อากงเจ๊อายุเท่าไหร่อ่ะ120ไปดูรถธรรมดาได้ตายสองรอบแล้วนะเจ๊แล้วใครโทรบอกอ่ะ อาม่า อาม่าเจ๊อยู่เหรอ อาม่าแก่กว่าอากง2 ปี คุณพ่อคุณแม่เจ๊แดกอะไรอายุยืนจริง
กองอำนวยการใหญ่กองบุญใหญ่ของทางวัดตะพังนะครับ เชิญเลยครับ และทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือกันก่อน ทำบุญตามกำลังทรัพย์ศรัทธานะพี่นะ เดี๋ยวจะร่วมเป็นเจ้าภาพกับทางวัดก็เชิญครับ
อยากดูหนังขาดจริงๆนะ
ก่อนจะไปก็จะทำ
กดดัน
เมตตากรุณาสงสารเจ้าโคกระบือทั้งสามตัว
เนี่ยเรามากดดันอย่างเดียวอ่ะเราอยากดูหนังขาด
และทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือกันนะพี่นะ เสียงไม่ไหวแล้ว เก็บเสียงไว้ก่อน
อ่ะฉายต่อครับท่านผู้ชม
ไปโดนตั้งไอ้นี่
เมื่อกี้เกิดจากอะไรครับ
ไปตั้งเตามัน มือมันไปโดน
มือไปโดน
เขาอยากได้ professional
เดี๋ยวปลาเดินยังไงเนี่ยฮะ ยาย่า
ผมชื่อโทนี่พี่
อยู่เมืองไทยเธอต้องชื่อยาย่า
ซิ ยาย่า เย้ เกินไปแล้วนะเนี่ยปวดใจมากเลยอ่ะดูซิมันทำอย่างเงี้ยดูซิอุตส่าห์เอามันมาจากนิวซีแลนด์เพื่อให้มันมีชีวิตใหม่ที่ปลอดภัย
ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวมันก็เป็นเองแล้วก็